สวัสดียามค่ำวันนี้ครับ พบกับผม Rock Jokie มานำเสนอ เหรียญหลวงพ่อกัน ปีพศสองห้าสามหกต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มาในบทเพลงของอสันมโนชพุตาน ในบทเพลงที่มีชื่อว่า หมอผีครองเมือง จากครั้งที่แล้วนะครับที่ผมลงคลิปไว้ เหรียญหลวงพ่อกันปีสองห้าสามหก บล็อกสามจุดนิยมสุด องค์นี้นะครับโค้ดเงินที่ว่าสวยที่สุด โค้ดเงินนี่ครับดู ความงาม นี่ด้านหลังครับงาม ผมก้าวมาจาก จุดเริ่มแรกเลยที่เล่นพระคือเหรียญหลวงพ่อกันสามหกนี่แหละครับ สมัยก่อนจังหวัดอยุธยามีผับที่ชื่อว่า เอ วาย มีการทะเลาะวิวาทการตีรันฟันแทงกันในคืนนั้น มีเด็กโดนลุมทำร้าย โดนจนสลบลงไปเลย พอสักพักคู่อริเห็นว่าล่วงลงไปแล้วจึงหนีกันไป สักพักเด็กคนนั้นก็ลุกขึ้นมาปัดเนื้อปัดตัว ผู้คนที่เห็นตรงนั้นต่างตกใจกันมากเพราะเห็นว่าโดนฟันโดนอะไรเข้าไปเสื้อขาดวิ่นเลย เขาจึงถามว่าไอ้หนุ่มมีของดีอะไรวะโดนขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเลย เพราะว่ารอยฟันต่างๆที่ ที่โดนไปนั้นเสื้อขาดวิ่นเลยครับ แต่ไม่เข้าเลยมีแต่รอยฟกช้ำดำเขียวแค่นั้นเอง เด็กหนุ่มตอบว่าผมมีเหรียญหลวงพ่อกันปีสามหกเหรียญเดียวเท่านั้นครับที่ห้อยของคอ โอ้โหงานนี้นะครับ ดังไปทั่วจังหวัดอยุธยาเลยผมก็อยู่ในช่วงนั้น พอเช้ามานี่ ผมเล่นพระอยู่หน้าวังจันทร์เกษมสมัยนั้น คนมีแต่คนมาถามหาเหรียญหลวงพ่อกันสามหกกันทั้งนั้นเลยวันนั้นซึ่งราคาในตอนนั้นเพียงแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
หมอผีต้อนรับหมอผีชักชวนดื่มน้ำเลิก ฝันเลิกมุ่งมั่นเลิกเดินทาง
ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับมีเยอะแยะมากมาย
เมืองนี้พูดผีปีศาจร้ายมีมากมาย
วันนี้ผมไปหาได้มาสามเหรียญด้วยกัน แต่เหรียญนี้ เป็นบล็อกสามจุดนิยมสุดนะครับแต่เป็นโค้ดธรรมดา ผิวไฟสวยมาก ด้านหลังก็งามนะครับ โค้ดชัดๆนะครับโค้ดธรรมดา
คนจนยิ่งจนยากจนเพราะคนร่ำรวยร่ำรวยเพราะคนยากจน
ก้าวแรกผมสมัยก่อนอ่ะผมจะชอบบล็อกวงเดือนมากเพราะบล็อกวงเดือนเนี่ยจะผิวไฟจะสวยกว่า แต่ตอนหลังเมื่อเพื่อมาเปรียบเทียบกัน จึงรู้ว่าบล็อกที่สวยที่สุดต้องคมชัดลึกคือบล็อกสามจุดนิยมสุดนี่ แล้ววันนี้ ผมก็ไม่ได้บล็อกวงเดือนมา ตามคำสัญญา เห็นไหมครับผิวไฟก็สวยมาก อันนี้โค้ดธรรมดานะครับ ดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็ผิวไฟสวยมากครับบล็อกวงเดือนผิวไฟจะสวยโดยมากเลยที่เจอส่วนบล็อกสามจุดนี่จะสีคล้ำสีดำสีน้ำตาลเข้มโดยมากผิวไฟหายากครับ ไปหาให้ได้ผิวไฟอย่างที่ผมได้มาวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ ถือว่าสวยเลยครับเหรียญนี้ และที่สำคัญวันนี้ ผมได้ บล็อกวงเดือน พิเศษโค้ดเงินนะครับ มีผิวไฟสวยงาม ดูโค้ดเงินกันนะครับชัดๆ เห็นไหมครับ โอ้สวยมาก
คนรวยร่ำร
บล็อกวงเดือนดูตรงไหน
รวยเพราะคนยากจน
โดยมากครับดูตรงครับลูกตาโดยมากข้างนี้นะครับ จะมีสองเม็ดตา
ยิ่ง
แล้วจะมีเส้นเส้นเส้นตรงนี้นะครับ เนี่ยเส้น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 ตรงนี้นะครับโดยมากเลยและที่สำคัญโดยมากครับบล็อกวงเดือนอ่ะจะมีก้อนอยู่ตรงตรงมือท่านเนี่ยครับข้างนี้ครับแต่พิเศษเออเหรียญนี้ไม่มีนะครับ แต่โดยมากจะเจอจะมีนะครับผมเรียกว่าก้อนเมฆแล้วกัน และที่สำคัญสุดๆเลย เป็นโค้ดเงินด้วยโอ้โห องค์นี้เลยมีมูลค่าไปหน่อย ทำไมถึงเรียกบล็อกวงเดือน เพราะข้างหลังจะเป็นวงเดือนนะครับ
ร่วมแรงร่วมหัวใจ
อย่างตรงช่วงหลังเนี่ยครับเห็นไหมครับจะเป็นวงวงเขาถึงเรียกว่าบล็อกวงเดือน
หัวใจ
สวยงามมากครับเหรียญนี้
รวมมือร่วมแรงร่วมสำแดงความยิ่งใหญ่ความตั้งใจสู่เป้าหมายการ
เขาใส่ตลับเงินไว้เลยนะครับ เหรียญนี้สวยหายากต้องเก็บ
รูปรสกลิ่นเสียงฟังด้วยหูดูด้วยตาชิมด้วยลิ้นกลิ่นจมูกสุขที่ใจ
เห็นไหมครับวงเดือน ชัดเจน
มายาหลอกลวงเฝ้าหลอกหลอนคนอ่อนแอคนยอมแพ้คนทักแท้เห็นแก่ตัว วิธีเหตุผลพาหลุดพ้นฤทธิ์เวทมนต์หมอผีร้ายสูญสลายในพริบตา วิธีเหตุผลพาหลุดพ้นฤทธิ์เวทมนต์หมอผีร้ายสูญสลายในพริบตา
งามจริงครับเดี๋ยวนี้นานๆเราจะเจอ กันสักที สำหรับบล็อกวงเดือนพิเศษโค้ดเงิน ซึ่งหายากครับ เป็นองค์ท็อปๆเลยแบบนี้ เจออดใจไม่ได้ครับต้องเช่าเราสายตรง ครบสามบล็อกแล้วนะครับ พบกันได้ใหม่ ในคลิปต่อไปจะลงหลวงพ่ออะไรมาชมกัน สำหรับวันนี้ผม Rock Jokie ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ กับหลวงพ่อการปีสองห้าสามหกบล็อกวงเดือนพิเศษโค้ดเงินสวัสดีครับ